ครับผม สวัสดีครับ ผมเตี๋ยงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง logic ของคอร์ดนะครับบน Accordion นะครับ ว่า logic ของมันเนี่ยทำไมการเล่น Accordion เนี่ย ถึงเล่นง่ายนะครับ ผมจะอธิบายประเด็นว่าทำไมถึงเล่นง่าย เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูภาพนี้นะครับว่า Accordion ตอนนี้ผมแยกกราฟิกเป็น 2 ชุดนะครับ ชุดบนเนี่ย ตรงนี้นะครับ เป็นแผนผังของโน้ต Accordion นะครับ แผนผังของโน้ต Accordion แถวนี้เขาเรียกว่า root นะครับ แถวนี้ root หรือ bass หรือ root ของคอร์ดนะครับ root of chord or bass นะครับ fundamental bass ส่วนแถวนี้นะครับเขาเรียกว่า counter bass counter ก็แปลว่าสวนกันเนี่ยนะครับ ไว้เล่นเพื่อคือถ้าเล่นแถวเดียวเนี่ยนะครับ มันแน่นอนมันเอาไว้เล่นคอร์ด แต่ว่ามันสามารถไว้เล่นเป็นเมโลดี้เป็น bass melody ได้ด้วยนะครับ ถ้ามันมีแถวเดียวเนี่ยมันจะเล่นไม่ครบสเกลนะครับ เขาจึงมีอีกแถวหนึ่งเหมือนมีกีตาร์สองสายเนี่ยนะครับ เพื่อให้มันเล่นสเกลได้ง่ายขึ้น แถวบนก็คือการทดโน้ต แอคคอร์เดียนเนี่ยจะ relate กันเป็นแบบคู่ 5 นะครับ คู่ 5 หมายถึงดูจากตรงเนี้ย C ไป G ไป D เนี่ยนะครับ ไป A ถ้าใครสนใจเรื่อง คู่ 5 ก็ต้องไปศึกษาเอาเองนะครับ เรื่องCircle of Fifth หรือ Circle of Fourth นะครับ วงจรคู่ 4 วงจรคู่ 5 เนี่ย มันเป็นเรื่องเดียวกัน นะครับผม เนี่ย Accordion เรียงอย่างนี้ แล้วในแนวตั้งเนี่ยนะฮะ Accordion อย่าง C เนี่ยนะครับ ลงมาในแนวทะแยงเนี่ยนะครับ หรือจะเรียกว่าคอลัมน์ก็ได้นะครับ C ตรงนี้เนี่ยจะปุ่มเนี่ยจะเป็น C major คอร์ด C major เลยนะครับคำว่าคอร์ดคือหมายถึงรวมโน้ตหลาย ๆ ตัวที่เป็นคอร์ด C อย่างเช่น C E G หรือโดมีซอนเนี่ยนะครับ กดปุ่มเดียวเนี่ยได้เสียงออกมา 3 เสียงเลย มันทำได้ไงก็คือมันมี mechanic ข้างในนะครับ เรากดลงไปมันจะ มีเดือย เกี่ยวนะครับ เกี่ยวก้าน 3 ก้านเพื่อไปเปิดปุ่ม โดปุ่มหนึ่งปุ่มมีปุ่มหนึ่งปุ่มซอนปุ่มหนึ่งไม่ใช่เปิดปุ่มนะครับ เปิดวาล์วเสียงนะครับ ที่เปิดให้ reed มันทำงานเนี่ย เนี่ยกดปุ่มเดียวก็จะได้ 3 เสียง อันนี้กดปุ่มเดียวก็จะได้ 3 เสียง แต่เป็นเสียงของคอร์ด minor นะครับ อันนี้คอร์ด dominant 7 อันนี้คอร์ด dim นะครับ โครงสร้างคร่าวๆเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างเนี่ยสม่ำเสมอหมดหมายว่าเราตัว root ของคีย์ A ลงมาก็จะเป็น major minor 7 diminish root ของ ตัวคอร์ด B ลงมาก็จะเป็น major minor 7 และทุกคอร์ดเนี่ยมองไปด้านซ้ายก็จะเป็นคู่ 4 มองไปด้านขวาก็จะเป็นคู่ 5 อย่างเช่น ผมมองตัว B เนี่ยนะครับ ตัว B เนี่ยมองในแนวขวาเป็นคู่ 5 ก็คือตัว F sharp มองมาด้านซ้ายก็เป็นคู่ 4 นะครับ ก็คือตัว E มองลงมาข้างล่างเนี่ย ก็จะต้องเป็นคอร์ด major ใต้คอร์ด major ก็ต้องเป็น minor ใต้คอร์ด minor ก็ต้องเป็น 7 ใต้คอร์ด 7 ก็ต้องเป็นคอร์ด dim นะครับ หรือจะมองขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นคู่ 3 นะครับ จาก B เนี่ยก็จะเป็นคู่ 3 major ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าสมมุติผมมาตั้งที่ตัว F เนี่ยมองขึ้นไปข้างบนจะต้องเป็น คู่ 3 major พูดง่ายๆ ข้างบนข้างขวาข้างซ้ายข้างล่างเนี่ย มัน relative กันแบบมีสูตรมีหลักการที่แน่นอนนะครับ คราวนี้ผมเอา ชุดของคอร์ดมาให้ดูนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูว่าในคีย์ C เนี่ยนะครับเราเล่นดนตรีทุกคนเนี่ยรู้จักคีย์ C นะครับ เนี่ยคีย์ C เนี่ย เวลาเราเล่นคีย์ C เนี่ยชุดคอร์ดเนี่ยนะที่เกิดขึ้นในคีย์ C เนี่ยก็จะเป็น C major เป็นคอร์ด 1 ที่เรียกว่าคอร์ด diatonic หรือคอร์ด number คอร์ด 1คอร์ด 2 ของมันก็คือ D minor คอร์ด 2 จะอยู่ตรงนี้นะครับ relate มาทางนี้ห่างกัน 2 ตัวเนี่ยเป็นคอร์ด minor เวลาเรากดเราก็กด root กับตัว minor ไอตัว major ตัวขาวๆเนี่ยผมทำไว้เนี่ยคือแปลว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้กดนะครับ นี่คือคอร์ด 1 นี่คือคอร์ด 2แล้วคอร์ด 3 ก็อยู่ตรงนี้ครับคอร์ด 3 แล้วคอร์ด 4 ก็อยู่ตรงนี้ คอร์ด 5 คอร์ด 6 อยู่ตรงนี้ คอร์ด 7 อยู่ตรงนี้ นี่แหละครับ คือ เดี๋ยวผมจะแสดงให้เห็นความมหัศจรรย์ของแอคคอร์เดียนนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยคอร์ดส่วนใหญ่ที่เราใช้เนี่ย เพลงทาง major ก็จะเป็นคอร์ด 1 คอร์ด 4 คอร์ด 5 ผมสมมุติว่าเพลงเนี่ยมันเล่นคอร์ด 1 คอร์ด 4 คอร์ด 5 เนี่ยสลับกันไปสลับกันมาอาจจะมีคอร์ด 6 ปนมาบ้างในบางท่อน มีคอร์ด 2 ปนมากับคอร์ด 3 ปนมาเล็กน้อยเนี่ยนะครับ เนี่ย1 6 4 5 สมมุติว่ามี 1 6 4 5 อย่างเงี้ยนะครับ C A minor F G C A minor F G เนี่ยนะครับ เวลาเรา มันก็บอกอะไรบ้าง ชาร์ตนี้ก็จะบอกว่าตัว root เนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ คุณก็เล่นแค่ major เพราะ root เนี่ย ยังไงก็ต้องเป็น major ตัวที่ 6 เนี่ยคุณก็ต้องเล่นเป็น minor อันนี้โดยโครงสร้างพื้นฐานนะครับ มันมีข้อยกเว้นกับบางเพลง เพลงส่วนใหญ่ประมาณ 80% follow ตามโครงสร้างนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ ว่าถ้าผมเปลี่ยนไปเป็นคีย์ G นะครับ ผมแค่ขยับไอ้นี่นะครับ ทั้งก้อนเนี่ย ไอ้ตัว template เนี่ยทั้งก้อนเนี่ย ไปครอบเนี่ยนะครับ เราก็จะได้คอร์ด G เนี่ยเป็นคอร์ด1นะครับ เราเล่นเพลงในคีย์ G คีย์ G ก็จะเปลี่ยนเป็น ก็เป็นเล่นเป็นคีย์ G major C ก็เป็น C major D แต่ ยัง ความแตกต่างจากเมื่อกี้นะครับ จาก คอร์ดคีย์ C นะครับคีย์ C เมื่อกี้เราเล่นคีย์ C สังเกตนะครับ ตัว D เนี่ย เราเล่นเป็น D minor ในคีย์ C เนี่ยครับ เพราะมันคือคอร์ด มันทำหน้าที่เป็นคอร์ดฟังก์ชันคอร์ด2คอร์ด2เนี่ยยังไงก็ต้องเป็น minor แต่พอเรามาเล่นคีย์ G นะครับ พอมาเล่นคีย์ G ฟังก์ชันของคอร์ดทุกอันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป คอร์ด D ที่เคยเล่นเป็น minor เมื่อกี้นะครับ ก็จะต้องเล่นเป็น major แล้ว เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ภาพนี้มีความสำคัญมาก เพราะว่ามันเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอทั้ง 12 คีย์ ถ้าเราเข้าใจแผนภาพนี้นะครับ เราจะเล่นดนตรีได้ง่ายดายมาก บนแอคคอร์เดียนเราอาจจะไม่ต้อง รู้ ว่า คีย์อะไรมีแฟตมี sharp ตรงไหนยังไงคอร์ดประกอบด้วยโน้ตกี่ตัวกดยังไงไม่ต้องครับ เพราะว่าคอร์ดของแอคคอร์เดียนมันเป็นคอร์ดแบบสำเร็จรูปนะครับ เวลาเรากด G major ไปเนี่ยนะ มันมีตัวซอนตัวทีตัวเล แต่เราไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่าคอร์ด G เนี่ยมันมีตัวซอนตัวทีตัวเล นิ้วก็ไม่ต้องรู้ด้วยว่ากดซอนทีเลกดตรงไหนบนแป้นไหน กดไปตัวเดียวนะครับ ง่ายๆเนี่ยได้เลย ก็จะได้คอร์ด G major เลย minor ก็เหมือนกันนะครับ แต่คอร์ด5เนี่ยมีลักษณะพิเศษคือเราจะเล่นเป็น major ก็ได้ เราเล่นเป็น7ก็ได้ แล้วคอร์ด7เนี่ยนะครับ มีลักษณะพิเศษคือมันจะเป็นคอร์ด dim มันไม่ใช่ major ไม่ใช่ minor เป็น diminish นะครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าผมมาเล่นคีย์ประหลาดประหลาดเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับว่าถ้าเรามาเล่นดนตรีในคีย์ที่แบบว่าไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยสมมุติว่าเล่นคีย์ B เนี่ยนะครับไม่ค่อยจะเจอไม่ค่อยจะได้เล่นเนี่ยนะครับ เราก็จะได้คอร์ด1เนี่ยเป็น B major คอร์ด4ก็คือ E major คอร์ด5ก็คือ F sharp major นะครับ แล้วคอร์ด6ก็คือ A flat minor คอร์ด2ก็คือ C sharp minor คอร์ด3ก็คือ E flat minor คอร์ด7ก็คือ B flat diminish นะครับ เนี่ยครับก็จำก็แค่นี้เองอะครับผม เวลาตั้งต้นเล่นเพลงในคีย์นี้นะครับ โอ้ถ้าหมูเลยถ้าเป็นเพลง 3 คอร์ดนะครับ ที่วิ่งไป 4 5 ก็แค่ขยับมือบล็อกมือมาทางนี้ทางขวาทีหนึ่งทางซ้ายทีหนึ่งขวาทีหนึ่งซ้ายทีหนึ่งกลับมาตรงกลาง บางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อคอร์ดด้วยซ้ำรู้แค่ว่าเนี่ยมันเล่นในคีย์เนี้ย แล้วไม่ต้องรู้ด้วยว่าไอ้ตัวนี้มันคือชื่อคอร์ดอะไร ถ้าเราหูเราฟังออกนะครับถ้าเราเล่นแบบ by ear แล้วหูเราฟังออกว่าไหนเป็นคอร์ด2คอร์ด3คอร์ด4คอร์ด5คอร์ด6เนี่ย มือมันจะไปเองโดยที่ไม่ต้องรู้ชื่อคอร์ดนะครับ logic อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับว่ามันสำคัญมากเพราะว่า12 คีย์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ข้อดีคืออะไรครับอย่างสมมุติว่าถ้าคุณเล่นเพลง คีย์ใดคีย์หนึ่งเข้าใจเล่นได้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเขาขอร้องให้คุณเปลี่ยนคีย์เนี่ยนะครับ จากคีย์ C เนี่ยมาเล่นคีย์เนี่ยง่ายมากเลยครับเพราะระยะห่างของนิ้ววิธีการกด relative ของมันทั้งหมดเนี่ย pattern การเล่นทั้งหมดมันเหมือนเดิมหมดเลยครับมันแค่ย้ายตำแหน่งมาคุณแค่ตั้งต้นตรงนี้แล้วก็วัดระยะห่างระหว่างนิ้วไปซ้ายไปขวากดบนกดล่างอะไรเหมือนเดิมหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น Accordion เนี่ยด้านเฉพาะด้านมือซ้ายนะครับจึงเป็นเครื่องดนตรีที่ การเปลี่ยนคีย์12 คีย์เนี่ยทำได้ง่ายมากซึ่ง เครื่องดนตรีในโลกนี้เนี่ย มีไม่กี่ชิ้นนะครับที่มีลักษณะการเล่นอย่างนี้ อาจจะมีกีตาร์นะครับที่ ทำได้เฉพาะการเล่นคอร์ดในนะครับแต่กีตาร์การเล่น คอร์ดในที่ไม่เล่น Open String เนี่ยนะครับ ก็ยังมีรูปคอร์ดเนี่ยที่หลายแบบที่ต้องศึกษานะครับ แต่อันเนี้ยมันมีรูปคอร์ดอย่างเดียวเลยไม่มีทางเลือกเลยนะครับคือถ้าคุณพูดว่า major เนี่ยมันก็ต้องกดเป็น major แบบเดียวบนกีตาร์เนี่ย major ยังมีหลายรูปนะครับ หลายฟอร์ม อันนี้คือหลักการที่สำคัญนะครับในเรื่องคอร์ด diatonic ที่มันมี7คอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็น major หรือ minor หรือว่าคุณจะเล่นโหมดนะครับ Dorian Phrygian อะไรก็ตามเนี่ยสเกลที่เป็นโหมดนะครับมันก็จะเกิดคอร์ดชุดคอร์ดที่เป็น7คอร์ดนะครับหรือว่าคุณจะเล่นเพลงแจ๊สก็ตามที่คอร์ดเนี่ยมันเป็นคอร์ด extended chord extension chord นะครับเป็นคอร์ด7คอร์ด9เนี่ย รูปคอร์ดการกดรูปคอร์ดเนี่ยมันจะสม่ำเสมอเหมือนกัน คือหมายความว่าเวลาเรากด C สมมุติเรากด C9 เงี้ยนะครับกับการกด A9 กด F sharp 9เนี่ยมันจะมีรูปร่างการกดที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียนรู้การกดรูปแบบเดียวเนี่ยของชนิดคอร์ดนั้นเนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งหมด12 คอร์ด 12 หน้าตาเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ relative ของคอร์ดในการเล่นสเกลแบบหนึ่งในการชุดคอร์ดแบบหนึ่งเนี่ยไม่ว่ามันจะมาเป็นยังไงเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยครับสม่ำเสมออย่างเงี้ยต่อให้มีคอร์ดแปลกประหลาดเพิ่มขึ้นมาอีก1 2 3 คอร์ดอะไรก็ตามนะครับ นั่นแหละครับ มันเวลาคุณเปลี่ยนคีย์ไปเนี่ย relative มันเหมือนกันหมด มันทำให้ คุณเข้าใจมาก เข้าใจง่ายมากต่อเรื่องดนตรี 12 คีย์นะครับ ว่าทำไมดนตรีมันมี 12 คีย์ ความสม่ำเสมอในการมี 12 คีย์คืออะไร และท้ายที่สุดคือการเล่นนะครับ นิ้วของคุณเนี่ย การเล่นมันจะง่ายมากเลยครับ คือการ move มือเป็นบล็อกบล็อกเทียบระยะห่างที่มันเท่าๆกันเนี่ย ซึ่งตรงเนี้ยถ้าผมเปรียบเทียบกับการเล่นเปียโนเนี่ย ผมจะบอกว่าคุณเล่นเปียโนคีย์หนึ่งได้นะ คุณเล่นหัดเล่นคีย์ C ได้ เวลาคุณเปลี่ยนไปเจอคีย์ E flat เนี่ยนะครับ คุณก็จะต้องเจอ logic ของสเกล logic ของคอร์ด ชุดคอร์ดในคีย์ E flat แล้วก็ต้องเจอ fingering หรือนิ้วของการกดที่ไม่เหมือนกันอีกเลยนะครับ ไม่เหมือนเลยเนี่ยนะครับ มันทำให้แทบจะบอกว่าคุณต้องฝึกทุกคีย์แยกกันหมดเลยในเปียโนนะครับ แต่ใน Accordion ไม่ใช่ครับ คุณฝึกคีย์เดียว เวลาไปคีย์อื่นเนี่ย ความเข้าใจการเรียนรู้ และการ practice เนี่ย มันง่ายมาก จะบอกว่าง่ายกว่าเปียโนขนาดไหน ง่ายกว่า 20 เท่า ง่ายกว่า 30 เท่า ง่ายกว่า 50 เท่า ผมพูดเป็นอย่างนี้เลยนะครับ 20 เท่า น้อยๆสุดก็คือ 20 เท่าอ่ะ แต่ สำหรับตัวผมเนี่ยมันโอ้โหมันเยอะมากอ่ะ คือการที่จะฝึกเปียโนเพลงเพลงหนึ่งแล้วจะเล่นเพลงหลายๆเพลงให้ได้ครบทุกคีย์เนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ทำได้เฉพาะไม่กี่คนนะครับ แต่ว่าบน Accordion เนี่ย ผมว่ามันไม่ยากเลย ใครที่เล่นเข้าใจเล่นคีย์หนึ่งได้เนี่ย การtranspose มือซ้ายไปเล่นคีย์อื่นเนี่ย เป็นเรื่องที่ง่ายปอกกล้วยเข้าปากเลย ใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมขอจบ presentation ในส่วนเกี่ยวกับเรื่องชุดคอร์ดนะครับ logic ของชุดคอร์ด fingering ของชุดคอร์ดที่มันง่ายเนี่ยไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ